บวก22 บาทบวก2 บาทบวก33 บาทโอ้โหแม่พอเดี๋ยวกูโดนภาษี4 บาทโอ๊ยโอ๊ยบวก50บวก10พอบวก100พอแล้วพอหยุดหยุดหยุดอีดอกหยุดหยุดเอาปักหมุดออกก่อนหยุดเอาปักหมุดออกพอแล้ว100 บาท 0.46 บาท 5 บาท
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุก น้องๆ คนไหนที่ดูอยู่เนี่ย อย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆ นะคะ และอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน Facebook เกือบทุกวันเลยนะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะ อ๋อ และก่อนจะดูคลิปเนี่ย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะ ดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ
ต้องบอกก่อนว่า ไอคูปองตอนนั้นจะมีประมาณ1,000 กว่านะจะซื้อ skin ซีเนเทียไปแล้วนะ600 กว่าแล้วก็เติมเข้าอีกประมาณ1,100นะ1,000 บาท ซึ่ง1,600เนี่ยเห็นหลายคนบอกว่าน่าจะไม่ได้นะฮะเพราะว่าหลายคนหมดกระดานไป 5,000 กว่าคูปอง ซึ่งเราก็จะเอาแค่1,600ก่อนนะเพราะตอนนี้ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วค่ะถ้ามันไม่ได้ก็ช่างมันค่ะ
เฮ้ยอะไรของมึงดอกเพชรทั้งดุนเลยค่ะทำเมืองเลยอีดอกฮะ โอ้สักทีหนึ่งอีดอกเหมาตู้มาเลยค่ะ กดจนแบบว่าคะแนนถึงงงไหม
มาตอนนี้นะคะเราจะเล็งเป็นซี่ก่อนละกันเพราะว่าตัวอื่นเรายังรู้สึกว่ามันไม่กระเทยอ่ะคริกซี่กระเทยสุดเอาคริกซี่ก่อนตัวอื่นค่อยตามเก็บ โอเคตอนนี้นะคะเราต้องกดเชียร์เหรอร่วมช่วยเหลือไอเนี่ย Terrible Tornado ต่อสู้เพื่อสะสมแท่งไฟรับรางวัลไว้เงินแจ้งเตือนเก่งจากเงินออกกูรู้ค่ะเงินเข้าออกแจ้งบ่อยๆเซโอเคตอนนี้นะคะเราต้องใช้โอ้ยอะไรดิอย่าตกใจโฆษณาเด้งตกใจตอนนี้นะคะเราต้องสุ่มประมาณ เท่าไหร่ดีอะครั้งแรกใช่ไหมเอาครั้งแรกก่อนมันแค่9คูปองเพราะว่า มันลด 70% เชียร์ครั้งแรก5ครั้งงั้นต้องกดอย่างละ1ป่ะลองดูไหมอะไปเริ่มเชียร์ไปฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุล่าฮุล่าฮุล่าเฮ้เฮ้เฮ้ยคลิกซี่จริงเหรออีดอกมันยกได้ขนาดนั้นนะอะไรอะได้รับ5แท่งไฟเหรออีดอกแท่งไฟน่ากลัวมากเลยคิดยังเป็นอย่างอื่นแบบโอ๊ยกล้วยนะฮะได้มา5แล้วก็ได้มา1แปลว่าอะไรอ่ะขอลองถูกเก็บในคลังอย่าลืมตรวจสอบนะคะอ๋อต้องสะสมแท่งไฟให้ได้ 1,000 เลยเหรออีดอกมันเวอร์มากอ่ะ 1,000 น่ะเอาใหม่ไปเชียร์5ครั้ง115ไปฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาเฮเฮฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าเฮ้ยอะไรอ่ะได้5 10 5 17 15เป็นเท่าไหร่วะเป็น57โอ้ยเนาะเอาใหม่ jingle bell jingle bell jingle all the way อีดอกทองอีดอกทองนางเหมือนมาเลยเฮ้เฮ้ยอะไรอ่ะ102 อันเหรอตังกูหมดแล้วว่ะไปเลยสู้เขาเอาชัยชนะเอา skin มานะอีดอกทองเอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ15 15อันนี้คือเกลือใช่ไหมได้มาเท่าไหร่เนี่ยคุณได้โปรไฟล์แล้วกูไม่เคยใส่โปรไฟล์เลยเนาะงงมากไปเลยค่ะคลิกซี่น่ารักคึกคักเวลาเราเชียร์มาสิอีดอกทอง10 15 15อะไรอ่ะเว้ยเชียร์ให้มันแบบดีๆหน่อยดิอีดอกเอ้ยขึ้นมือขึ้นมือพร้อมอ่ะเอาใหม่ขึ้นมือขึ้นมือพร้อมขึ้นมือพร้อม 3 4อีดอกทองอีดอกทองขอให้มึงไม่มีผัวคริกซี่อีดอกทองยังไม่300เลยเนี่ยเชียร์ให้มันดีๆหน่อยสิเชียร์เป็นไม่ให้คริกซี่ฮะผีเสื้อลาตายเอ้ยโอ้โหอันนี้3 5 3 3 3โอ้ทุเรศมากแม่ตังจะหมดตังจะหมดค่ะคริกซี่ช่วยกูด้วย GM อย่าแกล้งกระเทยค่ะนะอีดอก5 3 3หลักหน่วยเยอะมากมันยังไงมันยังไงขอเล่าหน่อยมันยังไงอะไรอ่ะโอ้โหอีดอกขาด2คูปองงงมากอะมาทีละหน่อยคือแบบอะไรอ่ะนี่ต้องเติมอีกเหรอเนี่ยอีกสัก1,000เดียวพอแล้วนะไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะไม่มีตังค์แล้วนะกินมาม่าแล้วนะกินมาม่ามาแบบหลายวันแล้วนะตอนนี้เมนูที่แบบกินบ่อยสุดคือมาม่ากับข้าวไข่ดาวกับซอสอีดอกกินอย่างเงี้ยบ่อยมากแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะสักทีเหอะนะว่าแหละนะอย่าเยอะเลยอย่าออกมาเยอะรู้ว่า skin มีลิขสิทธิ์แต่ว่าอีดอกออกให้กูหน่อยก็ได้ปะไม่ต้องแพงขนาดนั้นก็ได้ไหมแม่คือหมดอย่างไวมากอะทุกคน1,600คูปองไปแล้วเมื่อกี้หายไปแล้วเสกเงินเข้าก่อน ไปต่ออ๋อ แปลว่าเราเป็นคนที่แบบว่าบาปกรรมมากใช่ไหม เรารู้นะว่าแบบ เรามันบาปกรรมอะแต่แบบ จะไม่ออกให้เราหน่อยเหรอเราหลอกทีละครั้งก็ได้ไหมอะงั้นน่ะ เนี่ยเรารู้เราไม่ค่อยมีดวงทุกซี่แต่เราทำไงล่ะเราเลือกได้ไหมอะฉันเลือกอะไรได้ไหมอะ ฉันเลือกได้หรือเปล่าอะ ชาตินี้เราก็ย้อนกลับไปไม่ได้อะจะบอกให้มาทำบุญเยอะๆก็ไม่ได้อะ มันแบบไม่ต้องใช้กันหน่อยเหรออะมันแบบมันตลอดเลยทุกเกมทุกซีซั่นเลยอะหมดกระดานตลอดเลยแล้วมันก็ไม่มีกินข้าวแล้วอะ วันๆกินแต่อะไรข้าวไข่ดาวกับซอสแม็กกี้ซอสภูเขาทองแค่นั้นน่ะแล้วคือจะไม่ให้เราหน่อยเหรอ ดูดิอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะเกินไปไหมอ่ะไม่คนอื่นเขาแบบเขาได้อ่ะเลิกเล่นเราได้ไหมเดี๋ยวสาวมาทำโอ๊ยต้องทำไงบทเศร้าก็ไม่ได้เหรอบทอะไรดีไม่ออกไม่ต้องออกมานี่หรอกกูไม่อยากได้สุ่มไปงั้นแหละเติมเล่นๆอยากเติมอยากกินมาม่าอยากกินข้าวไข่ดาวค่ะอร่อยกินได้ทุกมื้อค่ะแบบว่าไข่ดาวไม่สุกไข่แดงไม่สุกโอ้โหไม่ต้องมาค่ะไม่ต้องมามาทำไมคะแท่งไฟค่ะเก็บไปเหอะเก็บไปเชียร์ดาราดาราที่อยากเชียร์เถอะค่ะไม่ต้องมานะ งั้นแหละเดี๋ยวใครอยากจะไปได้ใครอยากจะไปอยากได้คะฮะดูโอ้โหรับบมรับบำยกลงยกหินตอเลยเป็นใครใครยกหินได้อะคะเป็นแค่กิกซี่ดอกผีเสื้อลาตายมาทำเป็นยกลงยกหินโอ้ skin ก็แบบไม่สวยโอ้โหดูอีดอกดีไซเนอร์ที่ไหนออกเนี่ยผ้าเหมือนกูคิดว่าปลาหมึกกูคิดว่าสควิดเวิร์ดดูทำโอ้ มาอย่ามาเยอะนะอีดอกมาแค่3พอนะมา2พอมา2พอนะเอ้ยมาทำไม15ให้อีดอกพวกนี้รู้เรื่องเหรอเอาแค่2แต้มพอ1แต้มก็ได้ ยังไงมันยังไงเล่ามันเล่าหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยดิเล่าให้ฟังหน่อย อะไรเนี่ยมึงจ้างแบบกูอะไร ไม่มีตังเติมแล้วไม่มีตังเติมแล้วอีดอกทองอีโมจิโกรธแล้วกูโกรธแล้วนี่อีดอกโกรธแล้วเนี่ยอะไรอ่ะหยุดทำงานเอาอีดอก อะไรนักหนาเนี่ยแล้วเมื่อกี้กูได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ ไม่คิวขอบคุณสำหรับดาวมากคิวแต่ดาวฉันก็ไม่ได้มันต้องได้อีก2 เดือนฉันอยากเอาตอนเนี้ยฉันมีตังกินข้าวแล้วว่ะฉันแปะเลขบัญชีแกล้งๆได้ไหมอะลองแปะแกล้งๆดูกสิกรอย่างดีไม่ต้องโอนมาเยอะนะไม่ต้องโอนมาเยอะนะ5 บาท ก็พอ เงินเข้า10 บาทขอบคุณนะคะ เงินเข้า10 บาทโอเคมี10 บาทแล้วทุกคนตอนนี้เงินเข้า6 บาทโอเคเงินเข้า15 บาท บวกได้ก่อนเดี๋ยวถ้าถึงแล้วพอนะ10 บวก6บวก20บวก20 56 บาทแล้วทุกคน56 บาทแล้วบวก10 บาทโอเคสัก300บวก5 บาทโอเคบวก20 บาทขอบคุณทุกคนที่โอนมานะใครโอนมานี่ขอบคุณมากเลยนะแบบไม่ต้องโอนมาเยอะนะอีดอกไม่ต้องโอนมากันเยอะนะโอ๊ยเท่าไหร่เนี่ยบวก5 บาทบวก10 บาทบวก80 บาทวิ่งคน80 บาทด้วยบวก20 บาทเอ้ยใกล้แล้วอีกนิดนึงพอแล้วโอ้ยข้อความใหม่โอ้ยเด้งอะไรเนี่ยเด้งแอปเด้งจนแอปเด้งไม่ทันอ่ะบวก22 บาทบวก2 บาทบวก33 บาทโอ้โหแม่พอเดี๋ยวกูโดนภาษี4 บาทโอ้ยบวก50บวก10พอบวก100พอแล้วพอหยุดหยุดหยุดอีดอกหยุดหยุดเอาปักหมุดออกก่อนหยุดเอาปักหมุดออกพอแล้ว100 บาท 0.46 บาท 5 บาทเงินเข้า 0.40 บาทเงินเข้า10 บาทเงินเข้า4 บาทเงินเข้า100 บาทเงินเข้า15 บาทเงินเข้า20 บาทพอเงินเข้า500 บาทใครอะอีดอกโอนมาเยอะแยะขนาดนี้เงินเข้า500 บาทโอนมาทำไมเงินเข้า10 บาทพอแล้วแม่พอแล้วมันเกินแล้วพอ อีดอกเงินเข้า500อีกแล้วใครมันโอนมา500อ่ะเอาแค่5 บาท7 บาทพอหยุดแล้วหยุดแล้วทุกคนหยุดแล้วทุกอย่างสงบแล้วโอเคโอ้ย10 บาทขอบคุณค่ะขอบคุณอ่ะจะได้ขอบคุณใครได้มาวะเนี่ยคนโอ้ยมีคนโอนมา500 บาทประมาณ 3-4 คนเลยแล้วก็100 บาทประมาณแบบ10 คนน่ะแล้วก็แบบ10 บาท5 บาท1 บาท 0.45 บาทเนี่ย100 บาทอีกแล้วคือแค่คนละ5 บาทก็พอแล้วโอนมาเยอะแยะพอ ใครโอนมาขอบคุณทุกคนนะลูกเพจน่ารักจังเลยอ่ะแต่พอแล้วนะพอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะหยุดนะหยุดเงินเข้าแล้วนะขอบคุณมากเติมปั๊บขอบคุณทุกคนเลยนะคะงั้นเราเอามาเติมแล้วกันเมื่อกี้เงินเข้าเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าเติมหมดเลยไหมอ่ะให้เติมหมดเลยปะเดี๋ยวขอดูก่อนเงินเข้าประมาณ เมื่อกี้เราเหลือเท่าไหร่วะเข้ามาประมาณนั้นแปลว่าเงินเข้ามา 3,000 ปะ 2-3,000 งั้นเติมให้หมดเลยปะเอาไหมไหนๆเขาก็โอนมาให้แล้วงั้นเติมมาให้หมดเลยงั้นเติม3แล้วเติม 3,000 ไปทำอะไรอ่ะสุ่มอันอื่นต่อใช่ไหมใช่ปะเข้ามา 3,000 เข้ามาเยอะมากคืออีกคนไหนเนี่ยโอน500 บาทเนี่ยพิมพ์ซิอีกคน500 บาทเนี่ย3คนแล้วนะงงมากใครโอน500 บาทมาตีหน่อยซิโอนซะเยอะเลยจริงๆเมื่อกี้คิดว่าจะแบบน้อยด้วยไม่โอนกันมาเยอะมากเลยแล้วถ้าบัญชีฉันตรวจสอบโดนตรวจสอบว่าเอ้ยไม่เงินเข้าเยอะจังเลยวะอีดอกทองอะไรเงี้ยเงินเข้าเยอะไม่ใช่ว่าเข้ามาเยอะมันถึงว่าไม่โอนคนโอนมาเยอะจังวะอีดอกทองเงี้ยจะโดนเลยไหมเนี่ยงั้นเติม 3,000 โอเคก็คือเติมนั่นแหละแต่ว่าเก็บคูปองไว้เติมเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์นะฮะว่าเติมแล้วนะคะพศชวับ 4,370 คูปอง เย้ทั้งหมด 3,500 บาทนะฮะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันนะฮะแบบโอ้โหเมื่อกี้ตกใจเลยแบบตอนแรกแบบ1 บาท10 บาทก็ยังแบบเข้าใจว่าเพราะเราแบบให้คนละ10 บาทก็พอบาทหนึ่งก็พอสักพักหนึ่งก็แบบ100 1ลง100สักพัก100 200โอ้ยเยอะจังวะสัก500 500 500 500 3คนอะคือแบบโอ้ย500คือแบบ3คนน่ะคือแบบโอ้ยโอนอะไรขนาดนั้นนะใครไหนอยากเห็นหน้าจังอยากจะจุ๊บหน้าสักทีหนึ่ง เร็วใครโอนมา500ขอฉันจุ๊บหน่อยเร็ว ไม่ได้แปรงฟันด้วยเมื่อกี้โอเคมาพร้อม3 4ได้แล้วกูได้แล้วความใจดีความใจบุญของลูกเพจกูได้แล้วทุกคนได้แล้วแม่ ลูกเพจได้แล้วได้แล้วลูกเพจส่งบุญมาแล้วมันได้แล้วด้วยทุกคนหมดโควต้าสิค่ะ ได้แล้วทุกคนฉันได้แล้ว ขอบคุณลูกเพจทุกคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะไปทำการสุ่มพวก skin อื่นในไลน์หน้าละกันเดี๋ยวเราจะเอา คูปองที่ลูกเพจช่วยกันโดมาเนี่ยทั้งหมดประมาณ 3,500 นะเมื่อกี้แบบไวมากตกใจมากกูโดนบล็อกบัญชีธนาคารแน่ๆนะคะ <laughs> ที่โดนมาทั้งหมดเนี่ยก็จะมาสุ่มแล้วกันนะฮะเราจะไม่เอาไปใช้ส่วนตัวนะขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยกันเมื่อกี้นะฮะตลก ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้คือแบบขนาดนั้นเลยเหรอฮะลูกเพจมันรวยขนาดนั้นเลยเหรอฮะนะฮะผมโดนไป250เองเว้ยนี่ขอบคุณมากเยอะ250จะเยอะโดนมาทำไมฮะบอกว่า10 บาทก็พอแล้วนะฮะโอเคต่อไปเราจะทำการเล่นกับพวกกระเทย กูโดนด่าไม่กล้าเปิดหูเลย
เอียง
มึงกูโดนด่ายัง
ยังค่ะแม่หนูเพิ่งขึ้น
ยกคนลาดอารมณ์ปั่นหอย ตาย รอดอยู่